คำศัพท์ตระกูล what ที่ฝรั่งใช้บ่อยมากในชีวิตจริง มีอะไรกันบ้าง ตามคุณครูดามาฟังกันเลย Welcome to LearnEngAtHome and you're now with me Teacher Farida ขอต้อนรับเข้าสู่เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดาค่ะ และอย่างที่แจ้งไว้เลยนะคะว่าคำศัพท์ตระกูล what ที่ฝรั่งใช้บ่อยมากในชีวิตจริง มีอะไรกันบ้างเริ่มจากคำแรกค่ะ What's up? What's up? เนื่องจากคำว่า up แปลว่า ขึ้น ใช่แล้วค่ะ แต่ประโยคนี้นะคะ What's up แปลว่า เกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นไงบ้าง Hey, what's up นะคะ ถ้าฝรั่งเจอเราแล้วทักทายแบบนี้เนาะ ก็คล้ายกันกับ Hello, how are you นั่นเองนะ What's up? What's up ค่อนข้างเป็นคำที่ไม่เป็นทางการนะคะ ทักทายระหว่างเพื่อนๆได้เลยนะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ What's new? What's new? ฮ่าและคำว่า new เนี่ยก็แปลว่าใหม่นั่นเองนะคะ แต่ถ้ามาเป็นรูปประโยคว่า What's new จะแปลว่าเป็นไงบ้าง มีอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะ อย่างนี้นะคะ Hey, what's new? Hey, what's new? นะคะ เราอาจจะตอบไปได้ว่า good, fine or not much ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ ก็งั้นๆน่ะ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะ และต่อไปค่ะ อีกหนึ่งอันที่คุณครูดายกตัวอย่างก็คือ What's wrong? What's wrong? ถึงแม้คำว่า wrong จะแปลว่าผิดนะคะ แต่ what's wrong ไม่ได้แปลว่าผิดอะไร What's wrong มีความหมายว่า เป็นอะไรหรือเปล่า เธอดูผิดปกติไปนะ มีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่านั่นเองนะคะ และยังมีอีกเพียบค่ะ ในคอร์สเรียน Talkative English เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดานะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็มาอัปเดตคำศัพท์ใหม่ที่ไม่มีสอนในตำรากันได้ทุกวันที่นี่นะคะ กับเพจ LearnEngAtHome เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดา หรือใครสนใจ Intensive Course Inbox กันมาได้เลยจ้า Alright, so that's all for today. Hope you enjoy my video and we will see you again next time. แล้วเจอกันค่ะ Bye.